สวัสดีครับผมมาแล้วครับผมเรามาตอบคำถามพวกคุณแล้วกับ Hashtag
Ox คริสสิงโตครับผม
อ่ะเริ่ม สบายดีไหมครับคุณก้องภพ
ก็ยังอยู่ดีมีสุขดีนะครับผม
ครับผม ไม่ถามผมคืนด้วย
หมายถึงว่าอะไร หมายถึง
เขาถามว่าก้องภพกับอาทิตย์สบายดีไหมเป็นไงบ้าง
น่าจะสบายดีแหละอยู่ในหนังสืออะ
สบายดีครับยัง happy ครับ ผมว่าไปสะพานพระรามปูด
แปด
อ๋อผมว่าไปสะพานพระรามปูด
แปด
อ๋อ
มันจะมีสคริปต์ที่เราคุ้นเคยกันดี
คุณเห็นเกียร์นี่ไหม
เออ
เกียร์เนี่ยคือสัญลักษณ์
มันจะเป็นอะไรประมาณนั้น
แล้วคุณก็ต้องพูดว่าถ้าผม
ก็ผมอะไรนะจับ
จับ
เกียร์จับพี่ทำเมียเกียร์ของพี่ก็จะเป็นเกียร์ของผมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเป็น dialogue ที่แบบมันจำ
ในตำนานในตำนานคุณจะเลี้ยงอะไรครับ
ถ้าเป็นก้องภพคงเลี้ยงหมาชิบะ
นี่ว่าอาทิตย์ก็คงต้องเลี้ยงหมาเหมือนกันจากทรงอาทิตย์น่าจะชอบเลี้ยงหมาเหมือนกัน
พันธุ์อะไร
น่าจะแบบบางแก้วมั้ง
โอ้โห
ไม่อาทิตย์ไม่น่าเลี้ยงหมาแบ๊วอ่ะเอาจริงผมอยากลองเล่นกันแบบเป็นหนังโรคจิต ฆาตกรรม
เลือดสาด
เลือดสาด
เออโรคโรคจิตเลย
ต่อยเจ็บยิงยิงหน่อยพี่รักผมปะวะครับจริง <laughs> บอกเลยไม่ล่มก็เละ
ล่มล่มตั้งแต่คิดแล้วคิวแต่ละคนแค่ทำงานยังยากเลย
ล่มอยู่แล้ว โอ้โห แต่ว่าน่าจะมันนะถ้าได้ไปอ่ะที่ไหนดีครับคุณสิงโต
ที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถเจอกันได้เยอะๆ โดยที่ยังมี social distancing อยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเจอคุณที่ Sotus The Reunion Forever Mall ก่อนเลยนะครับ
อ่ tie-in เก่ง tie-in เก
วันที่ 22 นี้เจอกันนะครับ
่ง ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
เครื่องดื่มนะ
ผมแนะนำให้กินชาเขียวครับแต่ว่าต้องเป็นยี่ห้อโออิชินะครับครับผม
เอาเป็นว่าไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ว่าเตรียมตังค์ไว้ก่อนละกันเฮ้ย
รอเลยจ้ะ
ดูเป็นคนฟุ่มเฟือยอะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
บอกเลยว่าแจ่ม คิดถึงไหมครับ
ก็เพราะอย่างนี้ไงครับ ถึงได้มี Sotus The Reunion Forevermore
อันนี้ผมไม่ตัดด้วยผมจะเอา
Forevermore
แล้วผมเจอกันนะครับที่ Sotus The Reunion Forevermore ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเตรียมเพลงครับผมซ้อมโชว์ฝึกร้องเหมือนเดิม
We are preparing right now. We are practicing
Sing
dancing about dancing and
singing
singing.
yes เริ่มซ้อมกันเรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้อยู่ในเรื่องฝึกเกี่ยวกับโชว์กับเพลง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็
ฝากด้วยนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมฝากทีนะครับในวันที่ 22 นะครับผมเจอกันนะคร
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึง ฝากัซื้อบัตรด้วยวันที่
บ
22 นะครับไม่ใช่ ฝากซื้อบัตรในไทยทิคเก็ตเมเจอร์ด้วยนะครับผม
ฝากซื้อบัตรได้เลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับฝากด้วยนะ ครับผมยังไงนะครับก็ต้องขอฝากนะครับ Sotus The Reunion Forevermore นะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ที่
Forevermore ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผมแล้วก็
V Live ครับผมยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะครับรับรองนะครับมาเจอกันในวันที่ 22 มีความสุขและสนุกแน่นอนครับ